หนูไม่กลับกับพ่อ
หนูทำไมอ่ะ
อ้าวหนูไม่ไปกับพ่อเลยเหรอวันนี้
หนูกลัวพ่อเหรอ กลัวทำไม
อืม
หนูมาฟ้องยายว่ายังไง พ่อเสียงดังเหรอ แล้วทำไมบอกว่า พ่อบอกให้หนูไปที่อื่นพ่อไม่ได้พูดเลยทัวร์ลงพ่อ
<laughs>
หนูแก้ข่าวให้พ่อเลยพ่อไม่ได้พูดบอกสิ
พ่อไม่ได้พูดนะ
พ่อไม่ได้พูดเลยหนูพาทัวร์มาลงพ่อทำไมอ่ะ
<laughs> นอนหัวตื่น
เมื่อเช้านี่เพิ่นขึ้นไปกับน้องพลอย เพชรพลอยขึ้นไปหาพ่อกับแม่แม่นอนอยู่ที่นอนอยู่แล้วแล้วพ่อกลับมาทีนี้เพิ่นก็เลยขึ้นไปกับพ่อทั้งเพชรทั้งพลอยนั่นแหละแล้วทีเนี้ยเขาบอกให้ขึ้นไปบนที่นอนก็พลอยก็ขึ้นไปแล้วเพื่อนไม่ขึ้นไปก็อาจจะนอยหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยเห็นจะมาเปิดประตูผมก็เลยมาเปิดประตูให้ผมเลยถามว่าหนูจะไปไหนจะไปหายายแตน
อืม อืม
จะไปหายายแตนบัดนี้เพิ่นเป็นอย่างคือเพิ่นคือไห้ เขาเลยอ๋อเขาเลยบอกว่ายายแตนไปห้วยเตยแล้ว
เออเออเออ
นอนอยู่กับพ่อนี่แหละ เพิ่นก็เลยไห้ไห้ไห้พ่อก็เลยว่าเงียบก่อนเงียบก่อนถ้าไม่เงียบพ่อจะไม่เปิดประตูให้เพิ่นก็
บอบัดเนียนถามบ่ได้เจ้าของก็เลยว่าเอาถ้างั้นไปก็ไปเลย
ไปก็ไปเลย
ประมาณนั้นเออ เราก็เลยคิดว่าพอแล้วไร
ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ก็ตัวเองอยากออกมาอืม
เอ้า ว่าอะไร
หนูไม่ไปรำหนูไม่ไปร้องเพลงกับพ่อเหรอ
ไม่ไปกับพ่อเหรอ ทำไมอ่ะ
หนู
ฮะ
จะอยู่อะไรนะ
อะไรนะ
กลัวตาน้อย
ตาน้อยอยู่ไหนไม่มี
น้อยกอดแต่กัน
หนูไม่รักพ่อเหรอ
รักไหม
รักไหม เอาทำไมไม่รัก
เอา รักชี
ทำไมไม่รักทำไมไม่รักพ่อเหรอ
<laughs>
พ่อรักหนูนะ หนูพาทัวร์มาลงพ่อ จุ๊บแม่
แม่ยังไม่อาบน้ำเลย
หนูไปไหนมา
อุ้ย
ไปบิ๊กซีมาเหรอ
แม่ว่าจะไปซื้อ อันของมาแต่งต้นคริสต์มาสแม่ยังไม่ได้
โอ้ยนั่นไงแต่งต้นคริสต์มาสนะ นั่นไง ร้านทุกอย่าง20 บาทมีเยอะแยะเลย
อืม
คริสต์มาสไง โครงการเขาถามอยู่ว่าเราจะได้ไปร่วมไหมก็เลยบอกว่า ลูกน่าจะได้อยู่25เขาจัดดินเนอร์แล้วก็มีเพลงร้องมีอะไร
25 หรอมีซานตาคลอสด้วย
มีนักร้องมีโฟกซองมีอะไรด้วยใช่
อ๋ออยู่ที่สวนนี้ใช่ไหม
ไปดูซันตาคลอส โอเค bye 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 ก่อน
บ๊ายบายจุ๊บพ่อก่อน
จุ๊บก่อน รักไหม รักแล้วใช่ไหม
รักเท่าไหน
รักเท่าไหน
เท่าฟ้าพูดด้วย
รักเท่าไหน
เงิน
รักเท่าไหนตอบก่อน
นะคะ
ไม่ตอบใช่ไหมเอาไปลงน้ำเลยจะตอบไหม
ไม่เอาไปเสียกลัวกูแม่
โอ้ยรถหนูทำไมเยอะจังเลยเนี่ย คุณย่าคุณยายพอแล้วนะคะ แต่ว่าอันใดเพิ่นใส่บ่ได้อันเดี๋ยววันเด็กปีนี้เดี๋ยววันเด็กปีนี้เราจะเอาตุ๊กตา เอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาของเล่นเอารถจักรยานด้วยที่แบบอันไหนที่ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยว เราเอาไปแจก
เอาไปแจก เอาไปแบ่งพี่ๆ
พี่ๆน้องๆกันนะคะวันเด็กปีนี้นะคะ
ไปแล้วพ่อไปแล้วไป
ค่ะ